ทำอะไรกัน
อ๋อเดี๋ยวจะประกอบสุ่มหน่อยนะสุ่ม สุ่มเนี่ยสำหรับ มีประโยชน์หลายอย่างไว้เลี้ยงไก่ก็ได้เอาไว้กันเอ่อผักเวลาเราไปปลูกผักแล้วเอาไปครอบต้นผักแปลงผักเอาไว้กันที่ว่าไก่มันจะได้ไม่เข้ามาจิกมากิน เอามา แต่อันนี้เป็นวิวัฒนาการใหม่เดิมทีเดียวน่ะเขาใช้เครื่องจักสานเครื่องไม้ไผ่ทำแต่ทีนี้ไอ้พวกไม้ไผ่อะไรต่างๆเนี่ยมันก็หายากแล้วครับโดยนี้ก็ใช้เหล็ก เหล็กกับเป็นตาข่ายไนล่อน ครับมันก็ง่ายขึ้นประกอบง่ายขึ้นการขนส่งก็สะดวก มีสองขนาดนะครับแล้วตอนนี้เราก็พอพอตัดที่เขาล็อกมาเรียบร้อยแล้วที่เราก็ยกขึ้นมา
โอ
ยกขึ้นมานะครับนี่น่าจะง่ายแล้วเนี่ยนี่เรามองเห็นสุ่มแล้วนะครับเรามองเห็นเป็นรูปร่างแล้วนะครับ
้
ตอนนี้ก็จะมีไม้จะมีเหล็กเนี่ยครับเหล็กที่เขาให้มาเนี่ยสำหรับค้ำ โอเคนะหนึ่งสอง ข้างในข้างนอกนะ ข้างในข้างนอก ตัวอย่างข้างในใช่ไหม
ใน
นี่ตรงนี้ครับเสียบไปเลย เสียบไปเลยสำเร็จรูปไปเลย พยายามอย่าไปดึงไอ้นะดึงดึงเหล็กอย่างเดียวอย่าไปดึงอย่าไปดึงไนล่อนเดี๋ยวจะขาดซะก่อนเนาะ
หนึ่งกอง
ยิงดึงเหล็กดึงเหล็ก
เราควรจะใส่อันล่างหรืออันบนก่อนคะหรือเหมือนกัน
เหมือนกันอ่า
เหมือนกันเนาะ
อ่าได้แล้วหนึ่ง
ฮะ อะไรอันนึงแล้ว
มีทั้งหมดกี่อันคะ
มีแต่มีหกอันทั้งหมดหกหกมุมนะเสายึดเนี่ยมีทั้งหมดหกเสา อือฮึ เจาะข้างบนเสียบข้างบนไว้แล้วมองไม่เห็น ไม่ยากหรอกครับแล้วก็ดันขึ้นไป โดยที่เราดึงอันนี้
อ่า
นี่ครับนี่เสาที่สอง
อ่ะเดี๋ยวเหมียวหมุนให้
นะเหมียวหมุนมาให้ดีหมุนหมุนให้ดี ครับอีกอันหนึ่งใส่ไปครับ เป็นเป็นอะไรที่สำเร็จรูปแล้วก็ง่ายครับไม่ยากหรอกไม่ยากหรอก ประหยัดเวลาด้วย
อาคะเหมียวอยากทราบว่า สุ่มอย่างเงี้ยค่ะราคาแพงไหมคะ
ราคานับประมาณนี้ถัวเฉลี่ยแล้วอันตกประมาณสองร้อยห้าสิบ นะครับสองร้อยห้าสิบซึ่งน่าจะน่าจะถูกกับกับไม้ไผ่เพราะไม้ไผ่เดี๋ยวนี้มันหายากมันน่าจะแพงกว่านี้นี่ทำง่ายครับเหล็กก็เบาๆแล้วก็ไนล่อนที่เป็นตาข่ายเนี่ย ไม่ไม่แพงหรอกครับ
ไม่มีแล้ว
การขนส่ง
ถูกถูกถูก
การขนส่งก็ง่ายนะถ้า
การขนส่งก็ง่าย
ถ้าเราซื้อเป็น
ดึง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 
เป็นไม้ไผ่มา
ดึงอันนี้ขึ้นไปดึงขึ้นมา
เราก็หอบอีกลำบากนะ
มันลำบากเพราะมันหุบไม่ได้มันไอ้นี่มันสามารถเก็บได้พับได้ อันนี้
แรงไม่มี
มันไม่มีอย่างนี้นะโอเคโอเค
หรือจะมาข้างนี้ก่อน
ต้องเหนียวนี่เหนียวนี่
มาข้างนี้ก่อนไหม
ไม่เป็นไรหรอก อันนี้ก็เดี๋ยวค่อยๆหน่อยนิดนึง
อ่ะ
อย่าให้ดึงอย่าให้เอ็นขาดนะยุ่งเลยใช่ ลุงลุกกดลงมาลุงกดมา กดนี้ลงมา เออได้แล้ว
ดีไม่ใช่ลองกลับนะ
อ่าฮะ
ให้อานั่งแล้วเวลาเท้ามันจะได้ง่ายขึ้นไหมอานั่งได้ หันหากล้องค่ะ ง่ายไหมง่ายกว่าหรือเปล่า
ลองดูลองดูก็เอาข้างล่างเลยใช่ไหม
เอายังไงดีเราลองทำแบบไหนดี
ลองทำดูขยับดูลองขยับดูหลายๆอย่างเนาะ ลองเปลี่ยนแปลงดูหลายๆอย่าง อันนี้
ไม่ใช่เหมียว
อืมอย่างเหมียวว่าน่ะน่าจะง่ายขึ้นดูระวังมือ
นั่นเลย
ง่ายขึ้นง่ายขึ้น ถูกจังหวะแหวนก็จะได้ก็จะได้ก็ อันสุดท้ายพอดี
ต้องแรงเยอะหน่อย
คนเดียวก็ประกอบได้เหมือนกันนะ
ได้คนเดียวก็ประกอบได้
ใช้มือใช้เท้า ค้ำกับค้ำไปค้ำมาดึงไปดึงมา อ๋อนี่โอ้โหยากเหมือนกัน
อ๋อ
ท่อนสุดท้าย
อันต้นสุดท้ายแล้วที่ยึด
นี่แหละแต่ง่าย
โอเคครับ
งั้นเราลองเราลองตั้งสิคะว่ามันยังไง
ตั้งเลยตั้งเลย
อ่านั่งซินั่งเลยปวดเดี๋ยวปวดขาอ่านั่ง
ตั้งเลย
ข้อแตกต่างอะค่ะ ข้อแตกต่างนะสำหรับสุ่มที่เรามองว่าเป็นนวัตกรรมใหม่สำหรับคนกรุงอะค่ะ สำหรับคนแถวนี้อาจจะมองว่าเป็นเรื่องธรรมดา สุ่มที่อาบอกว่าราคาเท่าไหร่นะคะ
ตกแล้วประมาณสองร้อยห้าสิบนะครับสองร้อยห้าสิบ
อ่าขอเหมียนั่งด้วยคนอ่าขยับเข้าไป
สองร้อยห้าสิบอันนี้
อันนี้มันมีข้อดีคือเปิดได้ด้วยเหรอคะ
ข้อข้อดีมันเปิดได้เปิดได้นะครับเปิดได้ก็คือดึงอันนี้ขึ้นมา
เมื่อกี้อะไรก็ทำให้ดู
เดี๋ยวเราก็ยกอันนี้ขึ้นมา ยกขึ้นมายกยก
อ๋อมันปีนนี่ไง
อ่าฮะ
อ๋
อ่า
แล้วก็งัดเลยครับ
อ
แสดงว่าเวลาสมมุติว่ามีไก่หนึ่งตัว
มีไก่เขาก็จับใส่ตรงนี้ไปง่ายสะดวก
แต่ถ้าเป็นถ้าเป็นสุ่มสุ่มแบบเนี้ยค่ะ
ต้องยก
ต้องยกขึ้น
ต้องยกขึ้นเลยต้องยกขึ้น
แล้วไก่หนีอีก
ไก่หนีอีกต่างหากจะต้องใช้ความชำนาญสำหรับไก่กับคนแต่อันนี้ง่ายพอจับลงไปก็ปล่อยลงไปเลย
งั้นลองปิดไมค์ค่ะ
และที่อาอาซื้อมาเนี่ยอาตั้งใจจะมาเลี้ยงไก่หรือว่าอาซื้อมาทำไมคะ
ตั้งใจเอาไว้สำหรับเป็นที่เออเราจะปลูกต้นไม้จะปลูกสวนครัวเล็กๆน้อยๆครับเป็นแปลงเล็กๆเนี่ยแล้วก็บ้านเราเนี่ยเลี้ยงไก่เขาไก่ก็จะมาคุ้ยบ้างอะไรบ้างนะ
อืม
เราก็เลยคิดว่าเอาสุ่มตัวเนี้ยมาครอบแปลงผักของเราพอมาครอบเสร็จแล้วเนี่ยมันก็สามารถป้องกันอะไรได้ เออไก่จะได้ไม่ไปจิกพวก สุนัขบ้านเราที่เราเลี้ยงไว้จะได้ไม่คุ้ยเขี่ยนะ
อืม
ครับแล้วมันก็ทนทานอ่ะใช้ได้ใช้ได้แต่เดี๋ยวนี้ไอ้เนี่ยไอ้ตัวเนี้ยครับที่มันเป็นไม้ไผ่เนี่ย ค่อนข้างจะหายาก แล้วก็มีราคาแพง
อืม
แต่ด้วยถ้าจริงๆแล้วเนี่ยไม้ไผ่เนี่ยทนกว่านะ
เหรอคะ
ไม้ไม้ไผ่ทนกว่าพวกเนี้ยเดี๋ยวเหล็กมันผุพอผุปุ๊บเนี่ยเราซ่อมแซมอะไรไม่ได้เลย
แล้วตะข่ายอีกนะ
ถ้าใครพอขาดอันนึงก็วิ่งไปไปทั่วเลยก็วิ่งไปทั่ว
อืม
ถ้าเป็นเป็นเอ่อสุ่มไม้ขัดแตะแบบเนี้ยขัดแบบเนี้ยสารแบบเนี้ยครับ ทนอายุยืนอายุยาวใช้งาน ทนครับแต่ว่าด้วยราคาแล้วก็โดยสมัยใหม่เนี่ยต้นไม้ไผ่ก็หายากไม้ไผ่ก็หายากคนทำก็ไม่มีก็ไม่เป็นแล้ว พอดีเป๊ะเลย เพราะคนซื้อกับคนขุดเป็นคนเดียวกัน มันไม่รู้ขนาด อันนี้ก็จะดีอย่างที่ว่ามันจะกันใบมะขามเทศไอ้ใบมะขามตกไปด้วย เพราะใบมะขามนี่เปรี้ยวมันจะทำให้ผักเราไม่โต อันนี้กันใบได้